ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นประธานมอบบ้านโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO นะคะ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาของประชาชนค่ะ บ้านเลขที่ สี่สิบสอง หมู่ สิบสี่ ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา นายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธี ส่งมอบบ้านครัวเรือนยากจน ตามโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ค่ะ ซึ่งเกิดจากความร่วมมือระหว่างสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชน ได้จัดทำโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อจัดสร้างบ้านให้กับประชาชนที่ไม่มีบ้านพักอาศัยไม่มั่นคงถาวรนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในระบบ ที พี แมป ซึ่งมีเป้าหมายในการจัดสร้างบ้านจัดสร้างบ้านให้กับประชาชนครัวเรือนแบบยากจน ในระบบ ที พี แมป ที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นของตนเอง เพื่อให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ทั่วประเทศ จำนวน แปดสิบสาม หลังค่ะ หลังละ สองแสน บาท รวมเป็นเงินทั้งหมด สิบหก ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็ได้มีการมอบให้กับกรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยดำเนินการแล้วค่ะ
นายสยามสิริมงคลค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะกล่าวว่าจังหวัดนครราชสีมาค่ะได้รับเป้าหมายตามโครงการดังกล่าวจำนวนหนึ่งหลังและได้คัดเลือกครัวเรือนนางสาวเนตรนภาชัยสูงเนินบ้านเลขที่ สี่สิบสอง หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลเสมาอำเภอสูงเนินเป็นครัวเรือนเป้าหมายค่ะซึ่งเป็นครัวเรือนที่ตกเกณฑ์นะคะ ที พี แมป มิติด้านความเป็นอยู่และมิติด้านรายได้มีสมาชิกในครัวเรือนทั้งหมดสี่คนบุตรชายคนเล็กค่ะมีความพิการทางสมองตั้งแต่กำเนิดโดยมอบให้อำเภอสูงเนินนะคะได้จัดสร้างบ้านตามแบบแปลนที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำหนดจนเสร็จสมบูรณ์ค่ะพร้อมทั้งจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องนอนรวมเป็นเงิน สองแสน บาทนะคะผู้นำชุมชนชาวบ้านในชุมชนค่ะก็ได้ร่วมกันสนับสนุนเงินนะคะในการเทลานปูนทำหลังคาเชื่อมตัวบ้านเพื่อเป็นที่ในการประกอบอาชีพผลิตกล้วยฉาบด้วยนะคะเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดนครราชสีมาก็ยังสนับสนุนเงินจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการทำกล้วยฉาบส่งผลให้ครัวเรือนนางสาวเนตรนภาค่ะมีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยเดือนละ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทค่ะ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวบ้านด้วยนะคะ ที่ได้รับโครงการนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าก็เป็นการช่วยเหลือกันนะคะทำให้มีบ้านที่มั่นคงแล้วก็ยังมีอาชีพที่มั่นคงด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ